หากใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง MAO MAW อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ความหมายที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้รอยสัก IREZUMI part ที่ 4 หากใครยังไม่ได้รับชมความลับของรอยสัก part ที่ 1 2 3 สามารถรับชมได้ที่ playlist ความลับของรอยสักได้เลยนะครับ 1. เทพฟูจินและไรจิน ประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมโบราณมาตั้งแต่ยาวนาน โดยเฉพาะเทพฟูจินและไรจินนั้นอยู่คู่กับศาลเจ้าญี่ปุ่นมาตั้งแต่โบราณกาล ไรจินคือเทพสายฟ้า ส่วนฟูจินนั้นจะเป็นเทพแห่งสายลม ทั้งสองนั้นมักจะปรากฏกายพร้อมกัน คนมักจะกลัวทั้งคู่เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทะเลปั่นป่วน ชาวทะเลหรือชาวประมงนั้นจะกลัวเทพฟูจินและไรจินเป็นอย่างมาก เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรือของพวกเขานั้นล่ม เดิมทีเทพฟูจินและไรจินนั้นเคยเป็นมารที่ทำลายพระพุทธศาสนามาก่อน จึงถูกกองทัพสวรรค์จับกุมตัวได้ และจึงเปลี่ยนมารับใช้พระพุทธศาสนาแทน และเพราะว่ามีภาพพจน์ที่ดูน่ากลัว ทั้งคู่จึงมักได้รับมอบหมายให้เป็นยามเฝ้าประตูหน้าวัดและศาลเจ้าต่างๆในประเทศญี่ปุ่น ถ้ามีรอยสักเทพฟูจินและไรจินนั้น จะช่วยในด้านการป้องกันไม่ให้ฟ้าผ่า การขอฝน ความอุดมสมบูรณ์และพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีกินมีใช้ตลอดปี และที่สำคัญคือเทพฟูจินและไรจินนั้นยังช่วยด้านความมั่งคั่งและความร่ำรวยอีกด้วย ถือเป็นรอยสักที่นิยมในประเทศญี่ปุ่นอีกหนึ่งรอยสักเลยทีเดียว 2. เทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้ง 7 คือเหล่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งเป็นที่นับถืออย่างมากในประเทศญี่ปุ่น ตามนวนิยายหรือเทพนิยายต่างๆ เล่าต่อกันมาว่า เทพเจ้าทั้ง 7 นั้นมักสื่อออกมาในรูปแบบเครื่องรางต่างๆ ที่มีจำหน่ายตามศาลเจ้า ซึ่งเทพเจ้ามักจะเดินทางมาจากสวรรค์โดยเรือที่เรียกว่าเรือมหาสมบัติ โดยเฉพาะองค์เทพองค์สุดท้ายที่มีชื่อว่าโฮเทซามะ เป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์และความสุข เช่นเดียวกับประเทศจีน โดยเฉพาะเทพโอเทซามะมักปรากฏในรูปลักษณ์ที่มีลักษณะที่อ้วนท้วม และมีลักษณะที่ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนพระสงฆ์จีน ชาวญี่ปุ่นจะรู้จักดีในนามว่าเทพหัวเราะหรือเทพแห่งความสุขนั่นเอง 3. เทนงู ประวัติความเป็นมาของเทนงูนั้นได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่าเป็นปีศาจที่มีชื่อเสียงมากที่สุดถัดจากกัปปะ ซึ่งจะมีภาพลักษณ์ของเทพเจ้าแห่งภูเขาเสียมากกว่าปีศาจ หลายคนมีความเชื่อว่าเรื่องแปลกประหลาดมากมายที่เกิดขึ้นในภูเขาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันล้วนแต่เป็นฝีมือของเทนงู วัฒนธรรมของญี่ปุ่นประวัติศาสตร์เทนงูมีความเชื่อว่า รูปลักษณะของเทนงูนั้นมีใบหน้าสีแดง จมูกยาว สวมชุดแบบชาวเขา และถือพัดขนนก ตั้งแต่สมัยเอโดะ นอกจากนี้ยังมีความหมายของการสักว่า มีอำนาจและหยิ่งยโสอีกด้วย ว่ากันว่าพระที่หยิ่งทะนงเมื่อตายไปแล้วก็จะกลายเป็นเทนงูนั่นเอง 4. รอยสักนกกระเรียน อีกหนึ่งรอยสักที่เป็นที่นิยมมากที่สุดของรอยสักแบบญี่ปุ่นคือรอยสักนกกระเรียน ซึ่งรอยสักชนิดนี้เป็นรอยสักที่ลึกซึ้งและศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่น่าเชื่อ ชาวญี่ปุ่นนับถืออย่างมากและเรียกว่านกแห่งความสุข รอยสักของนกกระเรียนนี้เป็นลักษณะของการมีอายุยืน 5. รอยสักภูตโยไค โยไคแปลว่าผีปีศาจวิญญาณ ตัวละครที่มีภาพลักษณ์ตั้งแต่ผีที่น่ากลัวชั่วร้ายไปจนถึงผีที่มีความน่ารัก แต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับรอยสักของโยไคนั้น มันคือรอยสักที่มีแบบให้เลือกมากมาย หากเพื่อนๆชอบรอยสักแนวญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับโยไค ผมแนะนำว่าให้หาข้อมูลเกี่ยวกับโยไคจากการอ่านนิทานปรัมปรา หรือการเลือกสักโยไคที่โดนใจเพื่อนๆ เพราะว่าโยไคแต่ละตนนั้นมีบุคลิกของตัวเอง และมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป และมักมีเรื่องราวที่น่าสนใจดังนั้นชาวญี่ปุ่นจึงนิยมสักรอยสักรูปภูตออกมาให้ดูแนวสนุกสนาน 6. โคโตโกะ คือหน้ากากตัวตลกของญี่ปุ่น แสดงสีหน้าชวนขัน มีดวงตากลม ทำปากจู๋ โพกศีรษะด้วยผ้าสีสันสดใส หลายคนเคยเห็นหน้ากากโคโตโกะมาแล้วจากภาพยนตร์เรื่อง Death Note 2 เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกคนรู้จักและสนใจหน้ากากโคโตโกะขึ้นมา หน้ากากโคโตโกะนั้นเป็นหน้ากากตัวตลกที่ปรากฏครั้งแรกในการร่ายรำจังหวะญี่ปุ่น แน่นอนว่าความหมายของรอยสักนี้คือการสร้างเสียงหัวเราะให้แก่ผู้ชม เพื่อความบันเทิงแล้ว หน้ากากโคโตโกะยังถูกนำมาใช้ร่ายรำเพื่อพิธีบวงสรวงเทพเจ้าอีกด้วย 7. รอยสักดาบคันตนะ เป็นดาบในตำนานที่นักรบญี่ปุ่นและชาวญี่ปุ่นสมัยโบราณใช้กัน มีความหมายว่า ความเคารพการให้เกียรติการภักดี ความกล้าหาญและความชอบธรรม ความแข็งแกร่งและเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศในสมัยโบราณอีกด้วย
หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MAO MAW ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ